ในที่สุดภาพยนตร์ที่สร้างจากเกมต่อสู้เลือดสาดชื่อดังอย่าง Mortal Kombat ก็จะได้เข้าฉายกันในวันพรุ่งนี้ในโรงภาพยนตร์กันแล้วนะครับ เพราะหลังจากที่ได้ทำการปล่อยตัวอย่างมาเรียกน้ำย่อยแฟนๆ ก็สร้างกระแสทำให้เกิดความน่าดูเป็นอย่างมาก บอกเลยครับว่าแฟนๆ เกมนี้เนี่ยตั้งตารอคอยหนังเรื่องนี้กันมานานแล้ว ไม่ใช่แค่แฟนเกมครับที่ไฮส่วนแฟนหนังเองนั้นก็จะได้ดูหนังแอคชั่นสุดมันแห่งปีเช่นกัน และในวันนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Mortal Kombat คืออะไร และเกม Mortal Kombat นั้นมัน hype ขนาดไหน วันนี้เรามี สิบ เรื่องที่อยากให้คุณรู้ก่อนดูหนัง Mortal Kombat เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ รวมถึงเป็นการทบทวนให้กับแฟนๆเกมนี้โดยเฉพาะก่อนไปดูหนังในเวอร์ชั่นเต็มกันครับ โดยเรื่องแรกนั่นก็คือจุดกำเนิดของเกม Mortal Kombat ซึ่งในยุคสมัยนั้นเกมต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกการ์ตูนสดใสน่ารักกรุ้งกริ้งอย่างที่เราเห็นกันในเกม Street Fighter ก่อนที่ค่ายเกมที่มีไอเดียบรรเจิดอย่าง Midway Game มีไอเดียบรรเจิดที่อยากจะสร้างเกมต่อสู้แนวใหม่เป็นของตัวเอง โดยดึงเอาเหล่าโปรแกรมเมอร์ยอดฝีมือทั้ง ห้า ของวงการในสมัยนั้นเนี่ยมาร่วมทีมกันเพื่อสร้างเกมขึ้นมา โดยมี สอง นักพัฒนาเกมอย่างจอห์นโอไบเอสแล้วก็เอ็ดบูนเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำโปรเจกต์และพี่แกก็ได้เอาความชื่นชอบในหนังสไตล์การต่อสู้แบบ martial art ของบรูซลีมาใช้ด้วย ซึ่งก่อให้เกิดเป็นเกม Mortal Kombat เกมต่อสู้ที่ปฏิวัติวงการสร้างรากฐานใหม่ให้กับเกมแนวนี้ โดยการนำเอานักแสดงเนี่ยมาเป็นโมเดลฮะ แล้วก็ถ่ายเอาทีละช็อตเพื่อนำไปทำเป็นตัวละครในเกม ซึ่งต่างกับในยุคนั้นไปอย่างมาก ที่ตัวละครในเกมเป็นภาพการ์ตูนแบบ ทู ดี มันจึงทำให้ Mortal Kombat กลายเป็นเกมต่อสู้ที่สมจริงที่สุดในสมัยนั้น และเมื่อมันได้วางจำหน่ายก็ประสบความสำเร็จทั้งรายได้ แล้วก็สร้างฐานแฟนคลับเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาลเรื่องที่สองคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกม Mortal Kombat นั้นกลายเป็นที่นิยม และเรียกได้ว่าแตกต่างจากเกมในสมัยนั้นไปอย่างมากนั่นก็คือ ความรุนแรงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นท่าต่อสู้สุดโหดที่เห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นถึงกระดูกดำตับไตไส้พุงอวัยวะฉีกขาดแบบที่สมจริงมากๆในสมัยนั้น ถึงแม้เราจะกลับมาดูในสมัยนี้ และจะคิดว่าเฮ้ยมันคงเป็นเรื่องตลก แต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาซีเรียสกันมากๆนะฮะ ถึงขั้นที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเรียกร้องให้มีการจัดเรทเกมขึ้นมา ซึ่งการจัดเรทเกมเนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนะฮะที่เวลาเราจะไปซื้อเกมนะฮะต่างประเทศเนี่ยการจะไปซื้อเกมได้คุณจะต้องมีอายุถึงเท่านั้นนะฮะถึงจะซื้อเกมในเรทนี้ได้ ถ้าเป็นเกมเรททั่วไปเนี่ยคุณก็สามารถที่จะซื้อมาเล่นได้นั่นเอง ซึ่งต่างประเทศเขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะฮะ จริงๆ แล้วในสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ Mortal Kombat หรอกครับ ที่มันดูรุนแรงนะ แต่หวยนั้นมันออกที่ Mortal Kombat เพราะว่าพี่แกเนี่ยโจ่งแจ้งจนเกินไปนั่นเองพ่อแม่ก็เลยกลัวอะไรประมาณนั้น เรื่องที่ สาม ตัวละครดั้งเดิมของซีรีส์นี้มีอยู่ เจ็ด ตัวด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวละครคลาสสิกที่หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี และกลายมาเป็นภาพจำให้กับเกมชุดนี้จนถึงปัจจุบัน โดยเริ่มจากจอห์นนี่เคชนักแสดงฮอลลีวูดผู้มีศิลปะการต่อสู้เป็นอาวุธ เคโนทหารรับจ้างไซบอร์กสุดสถุน ซอนยาเบลดนักสู้หญิงแกร่งเพียงคนเดียวในกลุ่ม สกอร์เปียนนินจาปีศาจผู้มีพลังเปลวเพลิงจากนรกเป็นอาวุธ ซับซีโร่นินจาน้ำแข็งคู่ปรับของสกอร์เปียน ไรเดนชายผู้เฒ่าสุดในกลุ่ม ผู้ใช้พลังสายฟ้าและลิวคัง ชายผู้เป็นผู้พิชิต Mortal Kombat และเขาคือพระเอกของเรื่องนั่นเอง เรื่องที่ สี่ เนื้อเรื่องของเกม ซึ่งเรื่องราวของเกมเนี่ยบอกเลยครับว่ายาวมากๆ แต่เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆ สั้นๆนะครับทุกคน ซึ่งเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าโลกของ Mortal Kombat เนี่ยมันมีหลากหลายมิติเป็นอย่างมาก และไอ้มิติที่มีชื่อว่า Outworld เนี่ยต้องการที่จะครอบครองทุกมิติ เรียกได้ว่าอยากให้กลายมาเป็นอาณานิคมของตัวเองจักรพรรดิที่ครอบครองมิติที่นำโดยเฉาก๊วย เอ้ยไม่ใช่เชาคาน พี่แกก็เลยส่งนักสู้ไปรุกรานแต่ละมิติ จนมาถึงมิติที่มีชื่อว่า Earthrealm หรือพูดง่ายๆก็คือโลกนั่นเอง จึงทำให้เกิดการประลองที่มีชื่อว่า Mortal Kombat ซึ่งนักสู้หลายคนของโลกเนี่ยก็เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ ผลสุดท้ายเด็กของพี่ขานก็ต้องพ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับนักสู้จากโลก โดยลิวคังเป็นฝ่ายชนะการแข่งขันครั้งนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเพิ่มเติมไปยังไงก็กดตัวไอไปดูคลิปด้านบนได้เลย สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรื่องที่ ห้า Fatality หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของท่าไม้ตายปลิดชีพสังหารสุดโหด ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งเรทที่ทำให้เกมนี้เนี่ยโคตรรุนแรง แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าไอเดียสุดบรรเจิดนี้ไม่ได้มีที่มามาจาก Mortal Kombat เนี่ย Mortal Kombat เนี่ยได้หยิบยืมไอเดียนี้มาจากเกมเกมหนึ่งฮะที่มีชื่อว่า The Barbarian ซึ่งเป็นเกมต่อสู้ที่ออกในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บอกเลยครับว่าโคตรตำนาน ขนาดผมเองยังเกิดไม่ทัน หรืออาจจะพูดง่ายๆได้ก็คือ เกมนี้อาจเป็นต้นกำเนิดให้กับความรุนแรงของเกมในสมัยนั้นก็เป็นได้นะฮะ เรื่องที่ หก อย่างที่ทราบกันดีครับว่าตัวละครจอห์นนี่เคชนั้น ในเรื่องเป็นดาราฮอลลีวูดแถมยังมีศิลปะการต่อสู้ขั้นเทพ ใครจะคิดล่ะครับว่าต้นแบบของตัวละครตัวนี้นั้น มีตัวตนอยู่จริงในโลกของเราด้วย ซึ่งคนคนนั้นเขาก็คือ ดารานักแสดงชื่อดังอย่างชองคลอดแวนแดม อ่านชื่อให้ถูกนะครับผมชองคลอดแวนแดมนะ นักแสดงและสตันแมนผู้มีความสามารถด้าน martial art ที่เคยฝากผลงานไว้ในหนังที่สร้างจากเกมอย่าง Street Fighter ก็ต้องขอบอกเลยครับว่าท่าทางรวมถึง background ของเรื่องราวเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับนักแสดงคนนี้เช่นกัน เรื่องที่ เจ็ด ใครจะเชื่อล่ะครับว่าตัวเอกของเรื่องอย่างลิวแคงในตอนแรกนั้น ทางทีมงานไม่ได้ตั้งชื่อให้เขาว่าลิวแคง อ้าวงงละสิ ก็เดิมทีทีมงานเนี่ยเขาได้ออกแบบตัวละครนี้ให้เป็นนักรบญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ให้ชื่อว่ามินาโมโตะโยชิซึเนะซึ่งเอาไปเอามาเนี่ยทีมงานก็คิดว่าชื่อมันยาวเกินไปก็เลยเปลี่ยนสั้นๆง่ายๆว่าลิวแคงละกัน แต่ความซวยมันก็มาอยู่ที่ว่าชื่อนี้เนี่ยมันเรียกยากจริงๆฮะ เพราะในปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็คงจะสับสนกับชื่อนี้นะฮะ อาจจะเรียกว่าลูคังหลิวแคงลิวคัง นู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างว่าไปเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ชื่อในชวนสับสนจริงๆ เรื่องที่ แปด ด้วยกระแสและความนิยมของเกม จึงทำให้เกม Mortal Kombat นั้นถูกนำไปสร้างเป็นหนังเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยค่าย New Line Cinema ที่ขนตัวละครสุดฮิตในเกมมายำรวมกันไว้ในหนังเรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นจอห์นนี่เคช ลิวคัง ซอนยาเบลด และอาจารย์แดง ทุย ไม่ใช่ ผู้เฒ่าไรเดน แถมหนังเรื่องนี้ยังใช้ location ในประเทศไทยอีกด้วย ส่วนผู้กำกับเนี่ยก็คุณภาพเหลือเกิน เพราะได้พอล ดับเบิลยู เอส Anderson หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของผู้กำกับเจ้าของแฟรนไชส์ผีชีวะ นั่นแหละฮะ มาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ก็คงไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่หนังมันจะมีแต่ฉากต่อสู้มันๆ แล้วก็ไม่มีสาระอะไรเลย เรื่องที่ เก้า อย่างที่ทราบกันดีครับ ตัวละครสกอร์เปียนในหนัง Mortal Kombat ของ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson นั้น แน่นอนว่าแทบจะไม่ได้พูดทั้งเรื่อง แต่ในฉากการต่อสู้นั้น คนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครสกอร์เปียนนั่นก็คือ เอ็ดบูน graphic designer ผู้เป็นหัวหอกสำคัญในการสร้างโปรเจกต์ Mortal Kombat นั่นเอง และเรื่องสุดท้าย ถ้าใครที่คิดว่าหนังเรื่องนี้นั้นเป็นหนังต่อสู้ธรรมดา เรท พี จี สิบสาม ทั่วไป ที่เด็กก็ดูได้ คุณคิดผิดแล้วครับ หนังเรื่องนี้ด้วยความที่ซื่อตรงกับฉบับของเกมมากที่สุด ดังนั้นจึงกลายเป็นหนังเรท อาร์ ที่มีทั้งฉากความรุนแรงเลือดสาด ที่บอกเลยครับว่าไม่เหมาะกับเด็กน้อยเป็นอย่างมาก ส่วนแฟนเกมก็หายห่วงได้เลยครับ เพราะผู้อำนวยการสร้างของหนังเรื่องนี้นั่นก็คือเจมส์วานผู้กำกับฝีมือดี แถมยังเป็นสุดยอดแฟนตัวยงของเกมชุดนี้อีกด้วย แน่นอนครับว่าหนังเรื่องนี้จะต้องโหดดิบเถื่อน ซื่อตรงตามแบบต้นฉบับของเกมแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็ต้องลองไปรับชมในวันพรุ่งนี้กันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย